ขาวๆอวบๆแบบนี้ก็ซาลาเปานะจ๊ะวันนี้ทำไส้หมูสับแล้วก็ถั่วแดงนะคะทำง่ายมากนะคะเห็นไหมคะว่าน่ากินแบบนี้ทำไม่ยากเลยนะคะวัตถุดิบก็ไม่เยอะเลยขอบอกว่าสูตรนี้วัตถุดิบไม่เยอะแล้วก็ขึ้นฟูดีมากนะคะนี่คือตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นสูตรให้นะคะว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่บ้างนะคะอันดับแรกเอายีสต์กับน้ำอุ่นนะคะผสมตีให้เข้ากันก่อนเลยนะคะแล้วพักให้ยีสต์เขาขึ้นฟูนะคะประมาณ15นาทีนะคะโดยประมาณนะคะเสร็จเรียบร้อยเรามาผสมในส่วนของแป้งนะคะก็จะใช้แป้งบัวแดงนะคะวันนี้ผสมกับแป้งฟูแล้วก็กรองไว้ได้เลยนะคะเราจะกรองแป้งนะคะแบบนี้เลยนะคะใส่กระชอนหรือใครมีอะไรที่ ใช้ดีกว่ากระชอนก็จัดไปนะคะกรองแบบนี้เลยแล้วก็พักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมในส่วนของของเหลวนะคะก็จะมีอันนี้น้ำตาลไอซิ่งนะคะใส่ลงไปในน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยเกลือนะคะนี่ค่ะผสมให้เข้ากันคนๆจนเขาละลายดีเลยนะคะแล้วก็พักไว้นะคะแล้วเราจะมาทำในส่วนของไส้นะคะวันนี้ไส้หมูสับแล้วก็ตำสามเกลอก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะก็จะมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะนี่ค่ะตำๆให้ละเอียดเลยนะคะเสร็จแล้วก็วางลงไปบนหมูสับของเราแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ปรุงรสตามที่ชอบได้เลยนะคะก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะซอสปรุงรสอะไรพวกนี้นะคะใส่ลงไปแล้วก็ไข่1ฟองนะคะใครจะใส่2ฟองก็ได้นะคะแล้วก็ขยำขยำให้เขาเข้ากันสูตรขึ้นให้แล้วนะคะใครอยากลองจัดได้เลยนะคะทำง่ายมากสูตรนี้ขอบอกนะคะแล้วก็ขยำในส่วนของหมูสับของเราให้เข้ากันแล้วก็ปิดพลาสติกพักไว้นะคะ แบบนี้ค่ะเมื่อเราได้หน้าตาแบบนี้พักไว้เลยแล้วมาทำในส่วนของถั่วแดงถั่วแดงเราใช้แบบกระป๋องง่ายๆเลยนะคะเอาไปเวฟให้ร้อนแล้วก็เอาน้ำตาลใส่แบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าบีบบีบีให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดแบบนี้เลยนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะแล้วก็คนให้เขาเข้ากันแล้วก็พักไว้นะคะทีนี้เราจะมาผสมแป้งนะคะก็เอาของเหลวที่ เราผสมไว้ก็จะมียีสต์นะคะเทลงไปในตัวแป้งแบบนี้เลยแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะที่เราผสมไว้นะคะค่อยๆเทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะพอเขาเริ่มเข้ากันบ้างแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดนะคะ เห็นไหมคะนี่คือของเหลวที่เราผสมไว้เทลงไปให้หมดเลยนะคะแล้วก็นวดนวดแบบนี้นะคะเมื่อเราเริ่มนวดมือเนี่ยเราก็นวดให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะจนกว่าแป้งมันจะไม่ติดโถนั่นเองนะคะนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยตามด้วยเนยขาวนะคะเนยจืดนิ่มเนี่ยนะคะเนยขาวนะคะสีขาวนะคะหรือใครจะใช้น้ำมันก็ได้นะคะนี่ค่ะผสมนวดนวดให้เข้ากันดีแบบนี้นะคะหน้าตาโดยประมาณได้แบบนี้เราจะพักแป้งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะคะจนกว่าจะขึ้นฟู 2 เท่าเลยนะคะ ปิดพลาสติกคลุมผ้าแล้วก็คลุมด้วยฝาหม้ออะไรก็ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ต้องเป็นอุณหภูมิห้องที่ค่อนข้างอุ่นหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยผ่านไป 1 ชั่วโมงครึ่งได้หน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ พองขนาดนี้เลยนะคะ แป้งของเรานะคะ เราก็จะเอามานวดไล่ลมอีกทีหนึ่งนะคะ วางบนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าพองดีมากเลยนะคะ นวดไล่ลมไปสัก 2-3 นาทีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะมาตัดแบ่งเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด 4 ส่วนก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะรีดให้เขายาวๆนิดนึงเพื่อจะตัดเป็นก้อนๆนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ สูตรนี้ถ้าทำก้อนเล็กนี่คือได้เยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าได้เยอะจริงๆ แต่วันนี้จะทำก้อนใหญ่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็คลึงๆแบบนี้นะคะ กลมๆแบบนี้นี่ค่ะ เรียงๆใส่ชามอ่างไว้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าสูตรนี้นุ่มจริงๆนะคะ ทำง่ายด้วยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะเลยนะคะ เมื่อเราคลึงจนครบหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่ม ใส่ไส้นะคะ แล้วก็แค่กดๆให้เขาแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้มาใส่ เราจะทำถั่วแดงก่อน ถั่วแดงก็ทำง่ายๆเลยนะคะ แค่ปิดให้สนิทแล้วก็คลึงๆให้กลมนะคะ วางบนกระดาษที่เราเตรียมไว้ก็เรียงๆใส่ถาดไว้ได้เลยนะคะ ทำง่ายๆสุดๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คลึงๆกลมๆแบบนี้วางบนกระดาษก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเรามาทำในส่วนของหมูสับนะคะ หมูสับนี่ใครต้องการกลีบสวยๆก็จัดได้เลยนะคะ แต่น้องนุชทำไม่ค่อยสวยนะคะ กลีบนะคะ ก็จะเอาแบบสบายๆง่ายๆนะคะ ให้ดูแตกต่างจากไส้หวานนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ทำแบบง่ายๆห่อง่ายๆเลยนะคะ เมื่อเราได้หน้าตาแบบนี้ครบหมดแล้วเนี่ย เราก็จะพักแป้งนะคะ 15 นาทีให้เขาขึ้นฟูแบบนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเราพักแป้ง 15 นาทีผ่านไปเราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะขึ้นฟูอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ต่อ 1 ซึ้งนะคะ ใช้ ขนมในส่วนของซาลาเปาเนี่ยใส่ลงไปได้แค่ 5 ชิ้น เพราะว่าซึ้งไม่ใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อย 10 นาทีผ่านไปมันจะพองแบบนี้เลย นี่คือไส้ถั่วแดงนะคะ น่ากินมากนะคะ ต้องบอกว่า คือเป็นสูตรที่ง่ายมากแล้วก็พองจริงนะคะ อันนี้ไส้หมูสับนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปนึ่งกันดูนะคะ ว่าไส้หมูสับจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ ว่าสูตรนี้เนี่ย คือแป้ง 1 กิโลเนี่ยได้เยอะมากนะคะ ต้องบอกว่ายิ่งใครทำลูกเล็กจะยิ่งได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะ 10 นาทีผ่านไปนี่เลยค่ะ มันก็จะขาวอวบ พองๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะทำง่ายๆแล้วก็ได้รสชาติที่อร่อยจริงนะคะ นุ่มฟูจริงนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้เลย ใครอยากลองจัดได้เลยจ้าซาลาเปา